โอ้ย สิ 9 โมงแล้ว สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ไปนอนกล่อมป้าเทนว่าซั่น เผื่อป้าเทนสิหลับ
โอ้
แม่นอน ป้าเทนนอนกล่อมเฮา
นอนกอด เออ นอนกล่อม มันหนาวเด้ ไปอยู่นำมัน อันเสาหลา ป้าเทน ป้าเทนพาข่อยไปเยี่ยวเนี่ย เจ้ากำลังหลับ
โอ้
โห มันจะเตะแล้วก็
<laughs> กำลังว่าบ่ขี้อีก
ตี 4 ครึ่ง ป้าเทน ป้าเทนพาข่อยไปเยี่ยวเนี่ยว่าซั่น มาเลย เขาว่าเพิ่นว่าเขาเปิดพัดลมแฮง ไปนอน แล้วไปนอนอยู่แจ้ผู้เดียว ป้าเทนก็เลยนอนอันห้องมากล่อม <laughs> เราก็ นอนกลนบ่คืน <laughs>
นอนคักบ่ นอนคักบ่เมื่อคืน
นอนคักอยู่เมื่อคืน ม่วนเนาะ หลับเลยเนาะ
จะไปเฮ็ดเฮือนเจ๊แสดงบ่เดี๋ยวนี้
แม่นเนาะ
<coughs> น้องเติ้ลนอนเมื่อคืน ปล่อยบักอ้วนลงมาอยู่พี้ คันซั่นสินอนบ่ได้ สินอนบ่หลับ สินอนบ่อิ่ม ขอบคุณพี่ๆ ทุกคนที่เป็นกำลังใจให้เด้อ ขอบคุณพี่ป้าน้าอาทุกคนที่อวยพรให้ ขอให้ร่ำให้รวยเด้อ เพิ่นว่าค้าขาย ก็ขอให้ค้าขายดี ขอบคุณหลายๆ เช่นกันครับผม เช่นกัน ขอให้ทุกคนจงมีแต่ความสุขคือกัน โอ้ สิบ่คัก สินอนเอาเลขอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี้ป้าผมยาวน่ะถืกเลข 100 พุ้นเด้อ อำมาลา เมือละแซดมาถาม อันเบิ่งเลขในเงินให้ฉันแหน่ เลขท้ายมันน่ะ เลขท้ายมันน่ะ 886 นางซื้อ 86 ถืก 100
7,000 8,000 นะ นางมาผูกแขน 3,000 ปลาย
นางได้ 8,000
8,000
คนกายไปกายมาเขาว่าอีหยังวะ สัปหกแท้ เมื่อวานนี้ซื้อสาดผืนนี้ มึงอย่าค่อยๆ เด้อสะแดก แท้งลูกแท้งเต้าออกมา มันหนักเด้อหั่นน่
ะ อันเบาๆ เบาๆ มึงก็หากะมา 2 เดือนนี่เนาะ
เอายายไว้สู เฮาสิประกอบตัวใดก็ประกอบตัวนั้นก่อนะ
ไผสิประกอบน่
ประกอบเองนี่แหละ อย่าไปเต็งกัน ยายไว้แน่ โอ้ย สิประกอบอยู่ยังสิไปค้างกันอยู่
กวดม่วงมันแก้ก็ได้
บ่พากวดก็ซ่างนะ สิกวดเฮ็ดหยัง มาแล้วสูกะเปื้อนปูนหั่นแหละ กูสิบอก วางอยู่ลุ่มนะ
โอ้ย เฮาก็แก้แล้วเฮาก็ฆ่าพืชมันเด้
โอ้ ไงกุ้มกุ้ม
โอ้ย ออกบ่ได้บ่ แก้แล้วเอาใส่
จักตัวใดตัวสี่สุดบาดนี่ <coughs> มีดตัดอยู่ในไสวะ มีดตัดบ่ได้เอาลงมานำ ใช้มีด เพื่อสิแล้ว จะประกอบชั้นวางของนะทุกคน เมื่อคืนนี่ว่าสิลงมานอนอยู่พี้ครับ โอ้ อย่านอนบ่หลับ น็อตเหี่ยอึกกระทึก น็อตในรถนะ เอามานี่เด้อ นี่ ตัวนี้ วางทางนั้นล่ะโซ
น้อง อุ้ย อันนี้ตลาด ดีๆ ก็ดึงด่างให้เศร้า
แบบสี่ล้อเบิดหั้นแหละ
มันจุหกตัว สี่ตั้งบ่ มันแบบอันเด้ แบบมันบ่ได้ยาว
ตัวนั้นน่ะ ตัวนี้น่ะแบบอันตัวสี่สุดหักบ่ฮู้ว่ามันอยู่ในไส กาสิงโตสะเบาะมันวะ อยู่หน้าหั้นแหละ หึ นี่ นี่ ประกอบตัวนี้ก่อนหนู มันสิเป็นอะไร น็อตมันน่ะเอามาแล้วในรถนะ
มาลอยนะ มีเพื่อนเนาะ เพื่อนก็มากินอยู่จ้ะ
น่ะ น็อตมันจะออกเลยนี่ น็อต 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 อ้วน อ้วน ไปนั่งอยู่พู้น บ่ต้องมาเสนอ
เบิ่ง
โอ้ย เบิ่งก็ไปนั่งเบิ่งอยู่ น่าเอามึง
ใช่
โอ้พี่
มันหล่นยางมันยางขาด โอ้ บ่ได้แม่นง่ายๆ เด้อสิประกอบ
หูหลายเลยเนาะ ศึกษา
เด้แบบมันก็มีอยู่เนาะ สู เออ
ได้เอามาแบบนี้
กูน้าสายบอกให้โทรหาบักคาย
โทรเลยเนาะ จัง
โอ้ บอกให้โทรอยู่แต่เฮือน จนตาสวด เพื่อสิได้แต่ละอัน ตัวเขาลงของเหรอคะแนนเข้ามา โอ้ พิลึกพิโลโพดโพอีหลี โอ้ กูก็ได้ว่ามันเอามาให้บ่ครบซะดอก เนาะสู
ฮูลุ่มก็มีเด้อ สมุนไพรมันทำเลย
ปะกันแล้ว ต้องถามว่าปะกันหรือยัง
โอ้ย มันแม่แล้วจ้ะ ตัวเมาแล้วนี่นะ มันยังเมาอยู่ อันนี้มันส่งมาเจอกันก่อน เออ ยาแล้ว โอเค โอเค
เขาใส่ตัวนี้ เพราะว่าอันนี้มันบาง อันนี้มันบาง ตัวยาวเอารถ นี่เขาใส่ตัวนี้มันหนา อันนี้มันบาง เขาใส่ตัวสั้น เพราะว่ามัน
เออ ง่วงนอนเด้ น้องมึง อีน้องมึง โอ๊ย อีน้องมึง พี่น้องป้องปาย เพื่อสิแล้ว เพื่อสิเฮ็ดได้แต่ละอย่างเนาะ โอ้ มันบ่ได้แม่นของง่ายเลยพี่น้อง จั่งใดก็ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบอกขอบใจเด้อทุกผู้ทุกคนที่ติดตาม ขอบคุณหลายๆ ทุกกำลังใจ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง ก็สิพากันประกอบเบิดมื้อนะ มื้อนี้บ่ได้แล้วง่ายพุ้น อันนี้นะสูตรแค่หน้าเดียวเด้อนี่ ตัวอย่างซื่อๆ ได้นี่ ตัวนี้นะ ไปเจอตัวนั้นแฮงหนัก จักสิเป็นอะไรตัวนั้นนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน โอ๊ย โอ๊ย อีดากเอ้ย อีดากเอ้ย ดากเอ้ย โอ้โห พิลึกพิโล โพดโพอีหลี เน่ามึง